โอ้โห คุณผู้ชมยังคงเป็นข่าวลือสนั่นวงการที่หลาย ๆคนให้ความสนใจมากสำหรับกรณีขาเตียงสั่นคลอนของนักร้องซูเปอร์สตาร์สาวอมิตาทาทา
ค่ะ อืม
ยังคนนี้นะคะหลังจากที่เธอเนี่ยออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ
ค่ะ โอ
ต้อบสั้น ๆ แค่นี้เลยอะ
คือหลายคนเข้าใจว่าเลิกแล้วเหรอเลยต้องมาขอบคุณน่ะอืม
ใช่ คือยังไงคะก็มีแหล่งข่าวเนี่ยให้ข้อมูลออกมาชี้ชัดนะ ว่าตอนนี้ทาทา ยัง move on แล้วจ้ะ
เอาเหรอ
สังเกตได้จากที่เธอเนี่ยโพสต์ภาพน่ารักน่ารักกับน้องเรลูกชายวัย 4 ขวบ ซึ่งแน่นอนว่า
อืม หาหมอเนาะภาพนี้
คุณแม่ทาทาเนี่ยเธอทั้งสวยทั้งเก่งใช่ไหมแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ก็แน่นอนว่าจะต้องมีคนมาดามใจเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็มีคนจับโยงภาพกับสาวหล่อคนสนิทที่ชื่อเล่นเนี่ย2พยางค์
เออเหรอมีอักษรย่อด้วย
ชื่อเล่น2พยางค์แบบไม่ใหญ่โตมากมายนะคะก็เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันก่อนหน้านี้
อาเออ
ยังไงก็ตามมีคนให้ข้อมูลอีกด้วยว่าจริง ๆ แล้วเอ้าสาวหล่อคนนั้นน่ะก็มีหวานใจอยู่แล้วอีกด้วยอ่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมมันมีภาพนะคะที่แชร์จากสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยแหละนะคะขออ้างอิงเขานิดนึงคือเป็นภาพที่เขาบอกว่าเป็นแฟนเก่าของสาวหล่ออย่างนี้นะคะคือแบบว่าสาวหล่อคนที่เขาว่าไปคบกับคุณทาทาคนดามอกเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วโพสต์ภาพเนี้ย
ค่ะ อันนี้นี่ ค่ะ ค่ะ หุย เหมือนมีรอยแบบแทงข้างหลัง
ว่า เหมือนแบบโดนหักหลังอ่ะคุณผู้ชมแทงซ้ำมิดด้ามเลยอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหแล้วเนี่ยศัตรูที่น่ากลัวคือคนใกล้ตัว
ใช่ คืออันนี้เล่าตามที่เขาบอกมานะคะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเท็จจริงเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณทาทาไหม่นะ
ใช โอ้ไม่รู้นะ
ทีมข่าวหลายสำนักเนี่ยพยายามสอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัวของพี่หมอสามีคุณทาทาด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าไม่สามารถตอบคำถามนี้แทนได้
เออ
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมไม่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะยังรักกันดีอยู่หรือว่าจะ move on กันไปแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งพี่หมอทั้งพี่ทาทาเลยนะเพราะว่าจริงๆเรื่องของความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเราก็คนน่อก
อืม ค่ะ อืม ใช ค่ะจะเป็นสาวหล่อจะเป็นผู้ชายไงคือ
ความรักมันไม่มีผิดมีถูกนะ
ถูกต้องอนาคตอาจจะเป็นเพื่อนนะคะมาช่วยคอยดูแลกันก็ได้เนาะว่ากันไปค่ะ